อ๋อโอเคครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้เจอแฟนๆนะครับเพราะว่านานมากมาแล้วนะครับที่ไม่ได้เจอแฟนๆเลยนะครับแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้มาร่วมงานกับ TheGuitarMag ใช่ไหมครับปีนี้ก็มาร่วมงานอีกทีหนึ่งก็ ขอบคุณที่เชิญผมมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ support
เรารู้สึกไงบ้างครับ เวลาผ่านไปแค่ไหนแฟนแฟนยังเหนียวแน่นเหมือนเราเสมอมา
ก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ยังติดตามผลงานแล้วก็คอย support อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับที่มีทุกคนครับ พอดีมันร้อนนะครับ ครับมันร้อนก็เลยแบบว่า ปลดนิดนึงครับไม่ใส่หลายชิ้นครับ
เรียกว่ากลับมาเป็น firm แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นครับแต่ก่อนแบบใส่กางเกงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับต้องซื้อใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ครับ ก็ น้ำหนักก็ลดนิดหน่อย
พอใจยัง พอใจยัง
ก็ไม่อยากให้แบบว่ามันขึ้นไปกว่านี้นะครับแต่ว่าประมาณนี้โอเคครับ
ยากไหมก่อนได้ขนาดนี้แบบ
ยากยากมากครับยากมากเพราะตอนแรกผม ช่วงที่3 ปีที่หายไปก็ 85อะไรเงี้ย80นี่เลยครับก็มันลดลงมาได้ก็ดีใจครับ
ว่าเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยเลยค่ะพี่เป๊กก็เลยต้องแบบว่าลดน้ำหนัก
ใช่แล้วครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตในเดือนตุลานะครับ
คอนเสิร์ตอะไรไอ้
คอนเสิร์ต Grammy RS นะครับในเดือนกันยายนครับ
นี่ firm ยัง
อะไรนะครับ
firm ยัง
firm ก็ กำลังจะพยายาม firm อยู่ครับ
อย่างเหตุผลที่เราลดเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันมีอุปสรรคในการเล่นคอนเสิร์ตร้องเพลงอะไรด้วยป่ะ
อะไรครับ
เหตุผลที่เราลดความอ้วนเนี่ยที่เราลด น้ำหนักลง
อ๋อไม่มีอุปสรรคเลยครับ เราว่าผลิตว่า มันก็ดีนะครับเราคล่องตัวมากขึ้นนะครับเต้นก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอางี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวให้ทีมงานเดี๋ยวเขาโทรเข้าของเขาเองเดี๋ยวเขาได้โทรเข้ามา
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ครับขอบคุณมากเลย
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามขอบคุณศิลปินทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณจันโบสครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมี โปรเจกต์ คอนเสิร์ต
เอาละครับเดี๋ยวไงต้องส่งต่อให้กับกิจกรรมข้างในแล้วนะครับเวทีกำลังจะเริ่มแล้วนะครับแล้วกลับมาพบ
สิ้นปีนะครับ ก็ เดี๋ยวได้ รายละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมาบอกพี่ๆสื่อมวลชน ครับ เป็นคอนเสิร์ตพิเศษ ไม่ใช่ของผมคนเดียวครับก็มีหลายคน
สามคนกันไหมคะ
อ่ะบอกไม่ได้จริงๆครับบอกไม่ได้จริงๆครับ
แต่เมื่อกี้แอบบอกมานิดนึงแล้วหรือเปล่าคะ
ยังครับยังไม่ได้
อ่ะพอเราลงรูป ในกอไอออกมาแฟนๆรอคอยการ
แฟนก็รอคอย
comeback reunion ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากครับที่ มีกระแสตอบรับแบบดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทุกคนเหมือน เอ้ย เหมือนบอกแล้ว <laughs> เอาไม่มี
แฟนแฟนก็รอคอยนะ
พอเราลงรูปไป feedback แฟนๆแบบโอ้โหสนั่นโซเชียลเลยค่ะ
อ๋อ ก็ เขาก็ดีใจที่เราแบบได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบกลับมาแบบว่า จะทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันนะครับ
โอกาสจะกลับมารวมกันในโปรเจกต์ใหญ่
ใหญ่ไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไปในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้ครับเอ้ย
ก็คือแฟนๆที่เรียกว่าเป็นแฟนที่รอคอยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือมีลุ้นแน่นอน
ก็น่าจะได้ลุ้นกันนะครับ ประมาณปีนี้ครับผม
วันนั้นไปเจอกันเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศสังคม
ก็ไม่ได้เจอกันมาแบบ เราเจอกันแบบเฉียดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็กลับมาแล้วก็ต่อติดกันได้เหมือนเดิมเพราะเราก็เป็นเพื่อนที่ร่วม เดินทางกันมา พร้อมกันนะครับแล้วก็สนิทสนมกันอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเบื้องต้นมีการคุยกันละเอียดมากแล้ว
อันนั้นถ่ายรูปเล่นกันเฉยๆครับ
แล้วผลงานที่เป็นเองหลังจากนี้จะมีอะไร
ได้ครับ
เพลงด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปอะครับ ตอนนี้มีซิงเกิลที่ชื่อว่า
ชื่อว่า
Touch My Body นะครับ
Touch My Money
และ Touch My Body ครับ
Body Touch My Money
อันนี้ Touch My Money ละ ก็ซิงเกิลต่อไปนะครับ จะชื่อว่าเพลงNight Bird นะครับ ก็ อุ๊ย อุ๊ย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ก็ ฝากทุกคนติดตามนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วย
นอกจากเพลงมีอะไรอีกไหมคะ
คือปีนี้ได้เห็นพี่เป๊ก
ยาว
ครับผมก็จะมีคอนเสิร์ต Grammy RS เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็จะมีโปรเจกต์พิเศษตอนปลายปีนะครับ แล้วก็มีซิงเกิลทุกทุกทุกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นอัลบั้มครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องอะไร
นะคะ โอเค